เราอยู่ที่ลีกอเมริกานะครับกับสโมสรออร์แลน
Taylor Head on to play defensively for Atlanta, wearing number one.
โดนะครับผมอยู่กับเธอคนนี้บริทานีอเบอร์คอมบี้นะครับตัวตีบีหลังของสโมสรออร์แลนโดเธอได้รับรางวัลนะครับตามคลิปข้างหลังเลยนะเธอได้รับรางวัลถึง
And especially thank you to Chompoo for setting me so many great balls.
สาม รางวัลด้วยกันไม่ว่าจะเป็น ตัวตีบีหลังยอดเยี่ยมรางวัลเอ็ม
She's awesome. She's amazing.
วีพี นะครับ
You're a star.
อครอมบี้เองก็ไม่ลืมพรพรรณครับเธอ กล่าวชื่นชม
Free ball to open the second set.
พรพรรณ ออก หน้าออกตาแบบ
Right side, Abercrombie.
เต็มใจแล้วก็ สุดยอดด้วยไปฟังเสียงของเธอที่พูดถึงพร
White again.
พรรณกันครับ
Another touch. Can Abercrombie close it out? She can.
And especially thank you to Chompoo for setting me so many great balls. She's awesome. She's amazing. You're a star.
เธอบอกว่าขอขอบคุณพรพรรณนะคะที่เซตบอลให้ฉันตี เธอเซตสวยมากและ เธอก็เก่งมาก
Abercrombie, where did she find the room for that?
สุดยอดมากเป็นเดอะสตาร์ เป็นยังไงล่ะสองเพื่อนซีนะครับทั้งคู่เขารักกันมากเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เล่นลีกเกาหลีใต้แล้วนะครับแล้วก็มาต่อกันที่สโมสรออร์แลนโดลีกอเมริกากันต่อนะครับผมมาดูว่าปีหน้าเนี่ยทั้งคู่จะยังเล่นวอลเลย์บอลด้วยกันหรือเปล่าต้องติดตามกันครับ